บัดที่นี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
สวัสดีครับผม FC นะครับผมก็ นะครับ
เบิ่งเด้อนี่ถ่ายหลักฐานนี่บ่เฮ็ดเวียกนี่
เดี๋ยว มันมีอยู่คนหนึ่งครับผม
บ่
มันเว้าว่านะครับผม มันมาถ่ายอยู่นี่คนติดตามมัน 200
โอ้ยข่อยเว้างำเจ้าเด้อ
มันกลับไปนอนเว้นอยู่บ้าน2 มื้อข่อยบ่อยู่หั่น
เจ้าก็หาเรื่องนะ
คนติดตามมัน2,000เนาะท่านว่า
โฟน
เพราะฉะนั้นแล้วมันสินอนเว้นอีกมันว่า
<laughs> คนจังติดตามหลาย
เออคนคอยติดตามหลาย
เจ้ายังเจ้าเว้าจังสิเจ้าสิเลียนแบบข่อยมันบ่
เออ
<laughs>
ครับผมนี่ครับผมพบกับไอ้ดำน้อยนะครับผม
โฟน
มันสุกแล้วตัวนี้เนาะ
พบกับบ่าวนุนะครับ
สุกแล้ว
มันบ่แม่นน้อย
บ่าวนุลูกสอสอ
มันบ่แม่นน้อยหน้านี่นะ
นะครับผม
เออ
น้อยหนุ่ม
โอ้ย ใหญ่ปานนี้ยังมันน้อย
น้อยหนอ
มันสุกแล้วบ่หันมันสุกอยู่บ่
สุกแล้วนี่ก่อน
อ้าวเป็นยังไงก็ติดตามไลฟ์มันได้นะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะ200,000ซับ
เอาดีๆเอาดี
2,000
เออแล้วตบยกบาทเนี่ย้
2,000แล ว
โอ้
มันก็หนาขึ้นโจทย์นะครับ
ไม่ก็ไปฝึกเป็นโจรมาเนาะ
เออ
ข้อยสิไปตัดผมอยู่มื้อนี่นั่น
เออ
แต่เพราะว่าโอ้ยผมแม่ว่าซั่น
ไอ้กะว่าสิไปตัดขึ้นกันผมไอ้เน่ากัน
ไปตัดกับไอชิด
ว่าสิไปอยู่นี่อาทิตย์
เอาไอ้นึกว่าอันคืออันอยู่ในคุกเขาจะให้ไว้ผมยาวอยู่
ถ้าจะเฮ็ดเวียกก่อน มันก็อันนี้เพิ่นปล่อย แบบอันนี้นะปล่อย
เอาขอบคุณ FC ก่อน ขอบคุณ FC ก่อน
เอ้าเจ้าสิถามประเด็นหยัง ก็
อันนั้นบอกเล่นได้ตื้อ
ส่องไม้นะครับเปิดมาก็ตอนนี้ก็ประมาณ200,000เอ้ย200,000
นั่น
200,000ได้
มาตอนนี้ก็2,000แล้วนะครับก็
ครับผมยินดี
ผ่านไปกดหนึ่งแล้วตอนนี้ก็กำลังเก็บชั่วโมงแล้ว
ทานคน เก็บชั่วโมงแล้วไล่สดไปครับ
ครับผมก็ ยังบ่ได้ไหลครับ มันทั้งการนี่เมื่อวานนี้
อ๋อคืออะไร อ๋อยืนยันเพิ่งยืนยันตัวตน
มันก็ผ่านนั่นเมื่อวานเนี่ย แม่น
ผ่าน
ก็ต้องถามมันก่อน
อ๋อ
บ่ไลฟ์สดบ่ทันได้เห็นบ่
อันนี้เก็บชั่วโมงวะเนี่ย
ครับ
เอาขอบคุณ FC
มันเก็บ 5,000ชั่วโมงตอนนี้ก็ได้ประมาณ
5,000เลย 4,000วันบ่
5,000 4บ่
โอ้ยบักกันนี่
เออเนาะตอนนี้ได้ประมาณ3,999ชั่วโมง
เอออีกชั่วโมงเดียว
<laughs> ชั่วโมงเดียวมันนี่ประมาณ3 มื้อละ <laughs> ถ้าเราได้อยู่
อันนี้เปิดช่องว่าโดนไป
ก็ เปิด เมื่อใดว่ามื้อ อาทิตย์ที่แล้วน่าจะอาทิตย์ที่แล้วที่เราออกมาเมื่อใด
จักวันใดบุฮะ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
ขอบคุณ FC
โอ
ก็ขอบคุณ FC นะครั้บผมแล้วก็ทุกท่านนะครับผมที่ช่วยดันนะครับช่องใหม่
อะไรน่ะ
จริงหนูไม่ชอบกินแต่กินไหม
แต่ว่า
บ่
มันสิมีสองแบบเลย
ของไผสะนะของปู่บ่
สองซองก็เฮ็ดให้มันได้สองซองให้มันมีรายได้
กูบอกของมันเหรอ
เออกันนั่นละ
เออ
ก็ตอนนั้นมันก็ต้องถ่าน่าจะประมาณวันที่
ของย่าป้าจ๋า ของป้าจ๋า
ฮะ
16 มกราอีกแล้วล่ะ
ป้าจ๋า
นี่ไง
ก็แบ่งกันคนละลูก
ถัดมาเถื่อก็สิควบคู่ไปเลย บอกไปสารวัตรแต่สองเดียวก็ยังไงอยู่
มันเฮ็ดไว้มันก็ดีสำรองไว้
ก็เออก็มีไหวก็ดีเถื่อมันมีปัญหาก็นั่น เพราะมันก็เคยมีประสบการณ์มาแล้ว
แม่น
ครับ ของไอ้ชิดก็มีเด้อเนาะสองสำรองเนาะ
มีสองสำรอง
เปิดไว้มันก็ดี เทื่อเฮาเทื่อช่องหนึ่งเฮาจะเฮ็ดคอนเทนต์อีกแบบหนึ่ง
ช่องสำรองอ่ะมันเป็นแล้วก็พี่ก็ตั้งไว้เป็นแบบกู้คืนอีเมล ก็คือมันจะมีช่องสำหรับกู้คืนเมลสำหรับกู้คืนเมล
เฮ็ดไว้
เมลหลัก
เฮ็ดไว้เบิดซุอันนั่นล่ะ
เมลสำรองกู้คืนเมลหลักเห็นนะมันจะมีเมลสำหรับกู้คืน
อืม
มันก็จะแม่นเพราะว่าคันเฮาลืมรหัสหรือจังซี่เฮาสิมัน
ตะกี้มึงมีเมลเดียวมันบ่ ตะกี้มีเมลเดียวบัดนี้มันกู้คืนบ่ได้
ซุมื้อนี้ประมาณ ตอนนี้ประมาณ
มันกู้คืนบ่ได้
8ตอนนี้ประมาณ
โอ้
บัดนี้
8เมลนี่ล่ะ
ตอนนี้ประมาณ
<laughs> จักจะเอาเมลใดบัด
บ่มัน บ่ซุมื้อนี้มันสิมีระบบป้องกันหลายทั้งเบอร์โทรทั้งอันนั้นอันนี้มันหลายอยู่แล้วก็ผูกไว้เบิดนั่นล่ะคันยามมันมีปัญหามันก็สิอันนี้ง่ายแน่แต่กี้บ่ฮู้เด้ เพราะว่าเฮายังนี่แหละมันยังบ่มีประสบการณ์
เขาปึก
ครับก็ยอมรับตรงๆก็คือ
ยอมรับโหลด ว่าปึก
เฮาปึก โอเคเนาะ
โตมันปึกตามนั้น ก็
โอ้มานั่งให้คนเว้าอะคักเว้ย
ขอบคุณ FC นะครับที่สมเพชเวทนานะครับ
ครับผมเนาะก็
มาติดตามมันนะครับผมเนาะ ก็ถือว่านะเท่ากับเห็นแกหน้าพ่อหน้าแม่มันแหละครับผมเพราะว่ามันเป็นภาระให้พ่อให้แม่มันมา 2-3 เดือนแล้ว
มาโดนแล้วที่ <laughs>
นะครับแบบรู้สึกผู้ใดสมเพชเวทนาก็ซอยเบิ่งคลิปเบิ่งไล่มันเด้อครับ
ครับก็เขามา ครับเขามากดหลายๆครับผมช่องอันหยังก่อน
ถือว่าสมเพชเวทนามันครับผม
ช่องอันช่องเก่าๆอยู่เก่าๆแก่ๆแล้วก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้นะครับผมเนาะ บ้านหน้าบ้านหน้านี่ <laughs> มันอยู่โดนแล้ว
ถ้าเมื่อนี้บันหน้าเพิ่นกับหัวตาอัน
นะ
ปีนี้เด้ล่ะ
เออ
เพิ่นก็
บ่ ก็นั่นล่ะ
แค่ช่องปีนี้
อ๋อ
เพิ่นแค่ช่องปีนี้เขาติดตามแสนกว่า
โอ้โห คือคักแต่ว่า
เอาเลยยิงแล้ว
นะครับผมก็ถือว่าสมเพชเวทนาบ่าวนุนะครับผมลูกสสนะครับสมเพชเวทนามันเป็น
ครับ
<laughs>
ภาระมาให้พ่อให้แม่มันมาหลายเดือนแล้วครับผม
เป็นคนขี้คร้าน มันบ่
ก็ถือว่าเฮ็ดเบิ่งให้มันแน่
หืม
เม็ดมันยังไม่ดำแสดงว่าเขาขมขื่นให้มันสุก
พ่อกับแม่มันก็เล็บตนพ่อแม่มันเนาะ
มันยังไม่แก่บ่
อืม
เขาเรียกอะไร
เออ
ไม่หนุ่ม
โอ้ยเนาะ
น้อยโหนงบ่
เอาไป
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ฮะ ได้8 นาทีสิเลยกูก็จะได้หานาทีนึงบักกันดีไหม
เอา
อืม
5 นาทีก็ได้ของข่อยบ่ได้ซีเรียส
นั่นแหละครับผมแม่ก็นั่งมื่นตาเมาเบิ่งลูกไส้นะครับผม หัวหล่อก็กักก็ถึงใจร้ายเขาให้ลูกเพื่อน
ขึ้น จะจมไม่ไผก็ว่าหั่นนี่
เออ
ฮะ
จะจมไม่ไผ
ก็ถูกตัว
จมให้โต
บ่
จมนี่ไอ้บ่ได้จมรับหลังเด้ไอ้จมต้นหนาพอหนาแม่โตเลยเด้
บ่อันก่อนที่จมข่อยไหม
อืม อืม
ฮะ
ก่อนที่ให้ข่อยไหม
ผมมีดอกหาเบาอะไรหาเบาหาบาอะไรบัก โนโอ
ฮะ
้
เอาจะจมให้ อันน่ะแหมจมให้ลุงพันธุ์น่ะแหม
บ่ดามึงสิว่ากูจมให้ลุงพลมึงก็ว่าโลด บ่สิมาสิยาน เราบ่อยู่
เอานี่คลิปออกนี่เราขี่รถนี่เราเบิ่งอะไรคลิปเจ้า
อืมมีหลักฐานอยู่เด้อ
FC ตัวยงเลยนะ
<laughs> เด้งมาปุ๊บกดปั๊บแล้วว่าดิ
เด้งปุ๊บเปิงปั๊บเลย FC ตัวยงมันสิว่าเพื่อนหยังนอแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่นอ
อืม
โอ้สิ้นแล้วมันวันนี้ <laughs> ป้าเฮากะ
หาน้องเล่นต่อตัวถ่ายคลิปนี้แล้วก็เลย
เออ
ก็นั่นแหละ
ก็ฝาก FC สมเพชเวทนาบ่าวนุด้วยนะครับก็ฝาก
อืม
ช่องบ่าวนุนะครับผม นะฝากส่องบ่าวนุนะครับเบิ่งให้แน่
ครับ
ก็ต่อไปมันก็ดี
ขาดคือเก่า
นะ สันดานเก่าๆก็สิก็ขึ้นมา
<laughs>
นะก็ถือว่าจังซั่นละให้โอกาสคนไปครับผมนะ ถือว่าสมเพชเวทนามัน เว้าดูเหลือเกินนั่นนะเนาะ
อืม
บ่ไปใส่เลยเนาะคำนี่เนาะ
เว้าดูซะเหลือเกินนั่นเอง นะครับผมฝากให้กำลังใจกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆผลงานสนุกสนานให้พวกเจ้าได้เบิ่งกะ
อย่าให้อดบ่ได้เด้ออันเด้อ
ถือว่ามันเข้ามาผู้นึงกลับขึ้นมาผู้นึงก็ถือว่าผมได้มีตัวละคร ให้ผมได้ทายผู้นึงนะครับผมนะ
ให้ผมหาเรื่องหาประเด็นมาดราม่า
หาประเด็นมาดราม่าเอาไอ้เว้าอีหลีบัดนี้อันในคุกกันเขาเจ้าให้ไว้ผมยาวอยู่
กะมันเป็นแบบ private นะ เป็นนั่น
เอาเดี๋ยวนี้มีคุกไพรเวทแล้วนะคุณว่ามีแต่โรงเรียน
แมน <laughs> มันเป็นแบบว่า
เออ
แบบ อันนี้เขาเลยนะปล่อยแบบ ตามใจสันเลยนะ
ตามใจสันเลย
บ่มีผู้คุม บ่มีอยู่แล้วเนาะ นอนเฝ้าประตูทุกมื้อ
หมา
เอ้ยหมดสิส่งมันมาให้บัดนี้
เจ็บท้องยามดึกๆสิลุกเข้าห้องน้ำก็
เนาะ
ระแวง <coughs> เสียงเปิดประตูน่ะ
มันคือข่าวออกดุแท้ติ
แล้วมือนั้น
กำลังสิรับออกอีกแล้ว
กันจนแจ้ง
ผู้ใดนอนกลางเต็นท์อยู่หน้าบ้านทองบ่
มันเกิดกลางไว้แล้วแต่ละมือละมือออกไปนอนละมือ มือละหอนแล้วก็ออกไปนอนข้างนอกเนาะ
เออ
นึกถึงสมัยเรามาใหม่ๆนะที่เราไปนอน
เออ
กลางเต็นท์นอน
กลางเต็นท์นั่น
นะ
เป็นหยังจะ
นะ
ไปกลางนอนอย่างซั่นบ่
เอากลางนอนอยู่หน้าบ้านดิ
ไปหาหม่อง กลางเต็นท์อยู่นะเฮา รับลมหนาว
บรรยากาศดีเด้
อือ
บ่ใจอย่าเว้า
กลางเต็นท์ดอก
อยู่ข้างแหอยู่ข้างกันสาข้างเฮือนนะ
โอ้ติ
กลางเต็นท์ดมขี้เป็ดนอน
บ่ต้องบ่ได้กระสาข้างเฮือนแล้วพูดแล้วสาอยู่หน้า ห้วยลึกพุ่นแล้ว
ปู
อืม
กระแตกก็กิน
โอ้ลมดีแต่เด้อ
บรรยากาศดีเลย
อืม
นอนที่หน้าก็ได้ ดังไฟฟิง
ต้อง
ไปกลางเว้นเนี่ยโอ้ลมพัดจ่อย
ดักหนู
โอ้ยเจ้าเว้าข้อยไปย่างเลาะเมื่อวานนี่
บ่มีหอด
ขาลาก
ควายหนูดิ
ๆอืม
ย่างอ้อมมาสั่นโอ้ยปลาหกดีแท้ปลาหยาคานี่
เอานะครับผมครบ8นาทีแล้วถือว่า
อืม
ครับประมาณนี้แหละครับผม
สมเพชเวทนาบานุนะ
ครับผมขอบ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
คุณในความสมเพชเวทเอาแน่
ช่องยังก่อน
บ่าวนุครับ
ช่องบานุ
ก็จักสิตั้งชื่อว่าจังใดล่ะก็
โอเคครับผม
ทำนี่ล่ะ เริ่มแร
มีหลายเบาด้วยนี่
กก็บ่าวนุอนุพงษ์
บาวนุ
อืม
บาวมืด บาวบันนาโอเคหมดละมี
บ่าว
สาม
สามเบา
อยู่บ่เฮ้ยเฒ่าแล้ว
บาวล่ะ
สามเบาแล้ว เบาแน่ฮือ
บ่
นั่นนะ
ผู้เฒ่าก็อยากเป็นบ่าวโอเคซั่น
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ให้เป็นแน่วะติ
กูเป็นน้ำแนว
อีก 2 นาที
เอาอีก2 นาทีเอาคุยให้ป้าไทยบ้าน2 นาทีบาดนี้
เจ้าน่ะมาช้านะ
เออ
โอ้ทำความสะอาดอยู่ตรงนี้
เนี่ยนะเขาอ้าง
มาโย
บัดยามเขาถ่ายบ่ถ่ายนำเขาข่อยเห็นเจ้ามาตั้งกล้องแต่ผู้ข่อยเริ่มถ่ายแล้ว
ไม่มีจริง
<laughs>
ก็มันอยู่อีก2 นาที
ฮะ
เออ
นานเขาเว้าให้ก็โดนเขาให้อดเอา
เออมันอีก2 นาที
ค่ะ
ได้เป็นไฟคลิปมันอีกเนี่ยนะแอบถ่ายมาวันหน้านะถึงให้อีก
อย่า
เออนั่งหัวเราะเฉยๆก็ได้
อย่าว่าได้เว้าให้แล้วได้บอกหัวข้ออีกนะ
เอออันนั้นไปแล้วไปแล้วหาแล้วไปแล้ว
<laughs>
ย่าอาชีอ่ะ
อุกอังเด้เนาะ
กลับมา กลับมา
ว่าวให้พร้อมตั้งหัวขอคลิปให้พร้อม
เออ เออ
เออ
เบ็ดเสร็จเลย
อืม
<laughs> ดีปานนั่นตัว
โอ้ย